สนับสนุนโดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
อย่างหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ หยุดบาเดียวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ
แต่แล้วฝันฉันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเองข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไรคิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
ฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียวเดินเพียงคนเดียวไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว โอ้โอ้ โอ้ Yeah.
โอ้
แต่แล้วฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป
เดินจากไป
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอ
ขัดใจตัวเอง
ง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ
คมตาลงนอนแล้วไม่เป็นไร
ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ที่มันชอบเธอ ไม่อายชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะเดินกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
น้อยๆไป คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆ ไป
โอ้โหสุดยอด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 คุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะสัญจรทั่วอาทิตย์
อ่ะสวัสดีครับ เกาะติดทั่วไทยครับ
ไปกับตลอดข่าวนะคะเจอเจอกับเราสองคนเป็นประจำแบบนี้วันอาทิตย์บ่ายสองโมงวันนี้ดิฉันไม่ได้มาคนเดียวค่ะบอกเลยว่าแต่งตัวพร้อมมาก
โอ้โหดูวันนี้น้องใบตองจะคึกคักเป็นพิเศษ
คึกคักเป็นพิเศษ
ได้เจอผู้ชายแถมอยู่ในเครื่องแบบสไตล์เลยใช่ไหม
ดิฉัน ใช่ยิ่งขาสั้นนะกางเกงสีดำสีน้ำเงินเมื่อวานเป็นลูกเสืออ้าวเหรอ
<laughs> นั่นมันนักเรียน <laughs> เอ้าค
ไม่ใชุ่
ณผู้ชมครับวันนี้เราไม่ได้มากันสองคนเรามากันเพียบเลยครับเหล่าบรรดาทหารใหม่นะครับกองบินทหารอากาศโยธินกองบินสี่สิบหกพิษณุโลกตอนนี้อยู่กับเราแล้วเดี๋ยวไปพูดคุยกันหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหมาเป็นบอยแบนด์เลยนะคะก่อนอื่นเดี๋ยวเนี่ยแนะนำตัวกันนิดนึงชื่ออะไรคะต้องต้องรายงานตัวไหมคะ
<laughs> ครับ เออ
ยังไงดีทำตัวไม่ถูก
ตัวตรง อึ๊บ
ค่ะ
อ่า
ครับ
จัดจัดเลยครับ
ผมพลทหารนักคนไทยคำพิมพ์ครับผม
นี
นี่เป็นไง่เอ้าท่านต่อไปครับ
โหมาดแมน
สวัสดีครับ ผมพลทหารอภิสิทธิ์แก้วพึ่งครับ
นี่เป็นไงดูเข้มแข็งนะ
อืม
อ่ะคนนี้
ครับผมพลทหารอเนกใจศรีครับ
โอ้โหเป็นพลทหารมือกีตาร์
ครับผม อื
<laughs> คนต่อไปครับ
ม
สวัสดีครับผมพลทหารนรกรทัพละครับ
นี่อ่ะคนสุดท้ายนี่คนนี้แม่ยกเย่อะ
ใช
สวัสดีครับผมพลทหารณัฐพัฒน์ ห้วนสกุลครับ
อ๋อ
เอาละได้พูดคุยกันหมดแล้วรู้แล้วว่าใครเป็นใครแต่ยังไม่ได้รู้สไตล์พูดคุยกับเขากันหน่อย
ค่ะ คือแต่ละคนเขามีสไตล์ใช่ไหมเพราะว่าที่เราเห็นเมื่อเพลงเมื่อสักครู่นี้จะเป็นการร้องแบบคนละสไตล์ตามสไตล์ที่ตัวเองชอบแต่เป็นการประสานเสียงกัน
ถูกต้องครับ อืม อ่า โอ้ได้อย่างลงตัวเลยนะ
อ่ะเป็นสไตล์ไหนคะ คนแรกเลย
ชื่นชอบในสไตล์เพลงร็อกมากกว่าครับ
เพลงร็อก
ร็อกเนี่ย
ร็อกเราต้องแบบฮึกเหิมหนักแน่น
ครับ
ใช่ไหมขอแบบเพลงร็อกสักท่อนหนึ่ง ได้
ได้ครับ
เอาแบบซึ้งๆกินใจเลย
ไหมเอาแบบถนัดเอาแบบถนัดถนัดของเราทางเราเลยเออ
อ่า จัดมา
กว่าจะรู้ว่าความรักเป็นเช่นไร รู้ในความหมายของน้ำตา และแม้ตอนสุดท้ายต้องเลิกลาไม่ใช่ความผิดของใครแค่วันนั้นเรายังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจในความรัก
โอ้โหสุดยอด
โอ้โห เป็นไงล่ะ
ดิฉันน้ำตาแบบเออตรงนี้แล้วอ่ะอืม
<laughs> มันอะไรขนาดนั้น
คุณเหยียบเท้าแต่
<laughs>
จะบอกอ้ออ้อไม่ได้เขาร้องอยู่
เอาไปที่คนต่อไปคนไหนดีน้องใบตอง
คนต่อไปคนนี้เลยดิฉันชอบเสียงแบบน้าแอดมาก
อ๋อเพื่อชีวิต
ตะกี้แบบเออเพลงซึ้งมากแต่เสียงเป็นน้าแอด
ใช่ครับ เป็นแนวสตริงเพื่อชีวิตครับ
คือจริงๆชอบเพลงสตริงเหรอคะ
ชอบเพลงสตริงครับแต่อยากได้น้ำเสียง
เนื้อเสียงของน้าแอดอ๋อเลยเอามาผสมกันเป็นสไตล์ของตัวเองเป็นสตริงน้าแอด
ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค
สติงนะแอด
ได้งั้นขอเพลงหนึ่ง
เอ้าแปลกดีเหมือนกันลองฟังดูครับอ่า
สตริงน้าแอด
อยากรู้อยากดูแลใกล้ๆเธอให้ทุกวันแล้วมีระยะทางที่มันกันเราไว้ดูแลตัวเองดีๆนะคนที่อยู่ทางนั้นคนทางนี้ยังคิดถึงกันเหมือนอย่างเดิมไม่เคยเปลี่ยนอากาศกลางคืนมันหนาวก็ห่มผ้านอนก็หลับฝันหากเธอเหงาไว้คิดถึงกันเหมือนอย่างฉันคิดถึงเธอ
โอ้โหเป็นแนว
โอ้โหเป็นไงล่ะ
นะครับ
สตริงนะแอดดิฉันเข้าใจละ
แนะนำอีกนิดนึงน่าจะได้เสียงของพี่ติ๊กชิโร่ด้วย <laughs> เอ้า
เออ อ๋ออย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวดิฉันขอข้ามไปฝั่งพระเอกลิเกก่อนได้ไหม
ฝั่งนู้นบ้าง โอ้โหได้เลยคนนี้เขาบอกว่าแม่ยกนี่ตามไปถึงค่ายเลยเหรอครับ
ดิฉันชอบมาก มีไหมคะส่งกำลังใจกันไป
ครับ ก็มีบ้างครับ
มีบ้างใช่ไหมคะ
มีบ้างเหมือนกัน
ครับผม
งั้นขอเพลงแบบอ้อนแม่ยกอ้อนลิเกหน่อยได้ไหมคะหรือ
ครับนี่ <laughs>
ได้ครับ
ว่าจะเกี้ยวพาราสีดิฉันก็ไม่ว่า
งั้น
ครับ
นะคะ
ไม่รอช้าแล้วไปฟังกันเลยครับ
ค่ะ ฟังเลยค่ะ
ช่วยกอบกุ้ง ช่วยกันดูลิเก ให้สมคะเนกันสักหน่อย คุณนายคุณนาก็มากันไม่น้อย น้องแบงค์ไม่ค่อยมีเสน่ห์ ช่วยอารีช่วยโอบอุ้มให้ดังแหวกกลุ่มลิเก
เตรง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 ต้องการนางเอกลิเกไหมคะ
เตรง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  เตรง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 โอ้ย <laughs>
เสียงอาจจะไม่ได้แต่ acting เป็นเลิศ
แต่ว่า โอ้โฮต้องยอมรับเลยว่านี่ก็อีกหนึ่งเสียงเพลงอีกหนึ่งบทเพลงนี้ต้องคนนี้
อ่ะ ค่ะ
ว่ากันว่าเป็นแบบลูกทุ่งใช่ไหม
ขอนิดนึง
ลูกทุ่งเพื่อชีวิตนะครับ
ลูกทุ่งเพื่อชีวิตนิดนึง
ลูกทุ่งเพื่อชีวิตด้วย
มา
อะ
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายเห็นซากคันไทยแล้วเศร้าเห็นนาที่ร้างนั้นมีแต่ฟางแทนรวงข้าวเห็นเขี้ยวที่เกี่ยวเน็ตติดเสาเล่นเอาใจเราสะท้อ
โอ้โ
โอ้โฮสุดยอด
น
หสุดยอดมาก
สุดยอดทั้งสี่ท่าน
เสียงทรงพลังมากลูกคอสิบแปดชั้นครึ่งกว่าๆเหมือนคอนโดเออถูกต้องแต่ว่า
โอ้โฮขนาดนั้นเลยเหรอ เท่าที่ฟังมาเนี่ยผมบอกว่าอย่างเดียวเลยขาดไปอย่างเดียว
อ่า อะไรคะ
ขาดแดนเซอร์อย่างคุณนี่แหละ
ปรบมือปรบมือดังมากเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามนิดนึงเชื่อว่าหลายๆคนสงสัยเหมือนดิฉัน
<laughs> ครับ ยังไง
มารวมกันได้ยังไงคะในการทำคลิป
อา
ในโซเชียลให้คนโอ้โหเข้าไปกดดูกดไลค์
ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
อ่าที่มาที่ไปของการที่เรามารวมกันทั้งห้าคนนะ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะไมค์สูงๆเลยครับ
ครับก็
อ่ายกเลย
อา
ครับก็เกิดจากการรวมตัวทำกิจกรรมหลังจากการฝึกเนี่ยอย่างเงี้ยครับก็สมมุติ
ครับ ครับ
ค่ะ
ฝึกเสร็จก็มารวมตัวกันหลังจากก่อนขึ้นนอน
อ๋
อ
ก็
อ
า
จริงๆก็เกิดจากวันนั้นก็ฝึกเหนื่อยมาแล้วก็
ครับ
ผ่อนคลายอย่าง
โอ้
ใช่ครับ
นี้อ่ะ
ใช่กิจกรรมนันทนาการประมาณนั้น
relax relax อย่า
ใช่ครับแล้วก็จานุก็เป็นคนแนะนำนะครับ
ค่ะ
ครับ
บอกว่าใครร้องเพลงได้
อืม
อืม
ลุกขึ้นนะครับ
ทีนี้
อืม
หรือ
ก็เลยลุกกันเพียบเลยได้มาสี่คน
เออ
ใช่ครับ
<chuckles>
สี่คนเลยคนละสี่คนสี่หนุ่มสี่แนว
อา
แล้วก็มารวมตัวกัน
ใช่ครับผม
แล้วก็มีการอัดคลิปลงในโซเชียลตอนนี้แบบโอ้โหได้รับกระแสตอบรับเยอะมากรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปถึง
เออตกใจเนาะ
ตกใจมากครับว่าทำไมถึงโอ้โฮมีคนดูเราด้วย
ค่ะ
เนี่ยคลิปอย่างในภาพนี้เลย
ครับ
อืม
โอ้โฮแนะนำนิดหนึ่งจัดไฟหน่อยนะ
<laughs> เขาเป็นทหารฝึกทหารใหม่นะ
<chuckles>
วันนี้เรามาเราจัดไฟให้แล้วนะจ๊ะ
ดูครึ้มๆไปหน่อย <chuckles>
อ่ะ
แต่ได้เห็นนี่ตัวจริงๆแต่ละคนหน้าตาใสๆหล่อๆทั้งนั้น
ค่ะ เออคมเข้มด้วยผ่านการฝึกฝนมีระเบียบวินัยขนาดยืนคุณขาเขาไม่กล้ากระดิกตัวเลยนี่ฉันก็มาแบบเต็มเป็นบอยแบนด์มากเออ
อืม <chuckles> นี่ไง ระเบียบวินัยของการเป็นทหาร
ถึงบอกไงว่าจะต้องมีแดนเซอร์เข้าใจไหมจุดนี้
อ้าวพูดถึง
ค่ะ
การติดตามผลงานของเราหน่อยจะไปติดตามกันได้ทางช่องหนังทางไหนได้บ้างครับเนี่ย
อ่า
อ่าในเฟซบุ๊กครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ติดตามได้ผ่านทางเพจกองพันทหารอากาศโยธินกองบินสี่สิบหกครับผม
อา
จะมีคลิปต่อๆไปออกมาใช่ไหมพูดแบบนี้
ใช่ๆมีไหมมีไหม
ก็เร็วๆนี้มีแน่นอนครับ
เร็วๆนี้ coming soon คุณผู้ชมค่ะจ้ะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราทิ้งท้ายเบรกนี้กันไปกับอีกหนึ่งบทเพลงจากเหล่าทหารนะคะกับเพลงที่มีชื่อว่ากลับตัวกลับใจแต่ว่าเรื่องราวความสนุกยังไม่หมดเท่านี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เออ ติดตามกันได้ ครับ อืม
อยากกลับตัวกลับใจ อยากเป็นคนที่ดีพอ แต่จะขอ ให้เธอจงรอได้ไหม เคยได้แต่คิดปล่อยให้ชีวิตเสเพล เคยแต่ทุ่มเทเวลาให้คนมากมาย
ไม่เคยจะคิดอยากมีชีวิตเพื่อใคร แต่ในวันนี้ จะมีไว้เพื่อเธอ
อยากกลับตัวกลับใจ อยากเป็นคนที่ดีพอ แต่จะขอ ให้เธอรอได้ไหม รอฉันคนนี้ อยากดีพอให้สมที่เธอนั้นโน้มตัวลงมาอยู่ข้างฉันก็เธอคือคนสำคัญ
คือคนสำคัญ
บอกเลยไม่ต้องเกรงใจ
อยากดีพอให้สมกับความรักที่เธอให้มาเข้าใจไหมไม่มีอะไรที่มันมากไป
กับความรักเข้าใจ ไหม ที่มันมากไป
กับคนที่เป็นหัวใจ
ของฉันคนนี้
ของฉันคนนี้ ไม่มีอะไรที่มันมากไป
กับคนที่เป็นหัวใจ ของฉันคนนี้
ของฉันคน นี้
คุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับร้านเปลยวนเนี่ยขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นอาหารที่อร่อยในเรื่องของอาหารพื้นบ้านนะครับ